สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Devil Gamer แล้วก็ชาว Line Rangers ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็คงอยู่กับเกม Line Rangers Season สาม อีกเช่นเคยนะ ตอนแรกนะครับผมว่าจะไม่ทำแล้วนะครับไอเกี่ยวกับระบบไอเทม การเลือกใช้ไอเทม และการอัปเกรดไอเทม แล้วก็พวกระดับไอเทมอะไรต่างๆนานานะครับที่เกี่ยวกับไอเทมที่มาตอนซีซั่นสาม นะครับเห็นช่อง Line Ranger เก้าเก้าเก้า ก็ทำไปแล้วนะครับ ชื่ออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ คุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่เห็นชื่อกิลด์เขาชื่ออะไรวันนะครับ ก็น่าจะชื่อพี่อะไรวันนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า คนนั้นนะครับเขาทำไปแล้วนะครับ เออมีเป็นรายละเอียดค่อนข้างยาวเลยนะครับ ละเอียดมากๆนะ ก็บอกถึงรายละเอียด Ranger ครับว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ แล้วก็ของมันใช้ยังไงถึงจะเหมาะที่สุดนะครับ สายอะไรควรใช้ของอะไรประมาณไหน ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำเสริมนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ อาจจะมาทำไม่ยาวนะ สั้นๆแล้วกันนะฮะ เพราะเนื่องจากจริงๆอ่ะผมอัดนะค่อนข้างยาวนะ แต่ผมจะไปตัดเอาไอ้ส่วนที่แบบมันไม่ค่อยมีสาระออกนะฮะ ก็คือแบบบางช่วงก็คิดคำพูดไม่ค่อยออกครับ ก็เลยตัดออกไปนะฮะ จะมาแต่พวกเนื้อเนื้อเป็นหลักประมาณนั้นนะครับ เรื่องระบบ Ranger นี่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วนะ พวกสายไหวพริบนี่ผมว่าน่าจะเป็นสาย splash แน่ๆนะครับ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะ โอเค ส่วนสายพลังชีวิตนี่ก็เป็นพวกตีเดี่ยวนะครับ แล้วก็เลือดเยอะนะฮะ แล้วเกาะเยอะ อ่า แล้วก็จะมีตัวครับเป็นสายว่องไวครับ ก็ชื่นขึ้นชื่อเลยครับ ตีเร็วครับ อย่างไอตัวเนี้ยตีเร็วมากๆนะ แต่นะครับ เวลามันตีหนึ่งครั้งเนี่ย มันตีแค่ สามพัน กว่านะ ก็คือนะครับ มันก็จะตีครั้งหนึ่งอะประมาณ สอง วิกว่าๆนะครับ ก็จะตีครั้งหนึ่งนะ มันก็เลยตีเบาครับ แต่ตีบ่อย พลังโจมตีต่อวิมันก็เลยเฉลี่ยมาใกล้เคียงกันครับ ไม่ค่อยต่างกันมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาตัวลองมาเล่นก่อนก็เพราะว่ามันมีไอเทมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยเอามาอธิบายให้เพื่อนๆทราบกันนิดหน่อยนะฮะ เออ แล้วก็ฝากเรื่องนึงครับ ตอนนี้นะครับกิวผมอยากได้ให้เป็นแบบคนเล่นที่แบบจริงจังนะครับ แล้วก็มีตัวค่อนข้างดีนะ ในระดับหนึ่งครับ ยิ่งถ้าเป็นพวก เจ็ด ดาวหรือว่า แปด ดาว Super Master จะยิ่งดีนะครับ อ่า เป็นพวกสายไหวพริบนะประมาณนั้นนะครับ โอกาสจะได้เข้ากิลสูงนะฮะ โอเค รายละเอียดเงื่อนไขการเข้ากิลก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ หรือว่าด้านคอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์เอาไว้ไปอ่านเอาแล้วกันนะครับ จะไม่พูดยาวมากนะ เพราะพูดยาวมาหลายคลิปแล้วครับ อ่ะ ถ้าเข้ามากิลผมแล้วนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะ ช่วยเล่นกิลเลตนะครับ แต่ที่แน่ๆถ้าใครเข้ามาเล่นอ่ะ อ่า จะได้ไอเทมนะครับ ในส่วนที่ผมจะมาอธิบายในวันนี้ด้วยนะครับ เพราะไอเทมก็ค่อนข้างที่จะดีเลยอ่ะ ถ้าไปร่วมเล่นนะ แล้วก็ต้องทำ damage ให้ได้นะ จัดทีมไปดีๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระดับไอเทมกันก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกนะ ระดับไอเทมเกมนี้นะครับ มันมีน้อยนะ มีแค่สองขั้นนะครับ อนาคตอาจจะมีเพิ่มนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมีนะ เพราะผมคาดว่าน่าจะมีนะฮะ ระดับไอเทมนี่คืออะไร ระดับไอเทมพูดง่ายๆก็คือแบบเป็นของชิ้นเดียวกันนะครับ แต่มันมีสองระดับนะครับ ซึ่งระดับแรกเนี่ยมันจะเป็นพวกชื่อข่าวนะครับ ชื่อข่าวก็คือเป็นพวกของที่ธรรมดานะก็คือแบบของที่แบบไม่ได้ดีบวกไม่ได้เยอะบวกน้อยนะครับในระดับของของนี้หรือว่าของระดับดาวนี้พูดง่ายๆคือถ้าได้มาพวกหนึ่งดาวอะไรพวกนี้ผมแนะนำให้เอาไปตีบวกกับของที่มันดีๆกว่านี้หรือไม่ก็กดขายทิ้งไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าได้ของชื่อข่าวนะครับในระดับที่ดาวค่อนข้างสูงในระดับที่ประมาณสามดาวหรือว่าสี่ดาวหรือว่าถึงหกดาวอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเห็นว่ามันค่อนข้างดีแล้วก็ตีบวกก็ได้ครับหรือไม่ก็หาของที่เป็นชื่อเหลืองจะดีกว่าส่วนของส่วนของชื่อเหลืองเนี่ยผมมองว่ามันเป็นของแรนะครับก็คือของที่บวกมากที่สุดในระดับดาวนั้นนะครับหรือว่าของชิ้นนั้นแล้วก็ของชื่อเหลืองเนี่ยบางทีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะบางทีมันก็ไม่ได้บวกมากที่สุดเลยสักทีเดียวนะครับเพราะมันถือว่าเป็นของระดับที่บวกสูงนะเนี่ยสังเกตอันนี้ครับชื่อเหลืองเหมือนกันสองอันนะโล่ไม้กับโล่ไม้ตรงนี้นะครับอ่ะจะเปิดให้ดูง่ายๆอ่ะโล่ไม้กับโล่ไม้อันนี้บวก สามจุดศูนย์ นะเปอร์เซ็นต์นะครับบวกพลังชีวิตนะแต่มาดูโล่ไม้สีเหลืองเหมือนกันนะครับชื่อเหลืองอ่าตัวนี้ครับบวก สองจุดแปด เห็นไหมฮะ ชื่อเหลืองนี่มันบ่งบอกแค่ว่าของชิ้นเนี้ยบวกสูงแล้วนะครับในระดับเดียวกันนะก็คือถ้าเพื่อนๆได้ชื่อเหลืองมาแนะนำนะครับให้เอามาตีบวกเลยนะเพราะมันถือว่าเป็นของที่ดีนะครับเอาไอ้พวกของกากๆอะไรก็ได้ครับหนึ่งดาวพวกนี้เอามาบวกบวกไปก็ได้นะครับซึ่งของครับยิ่งถ้าระดับดาวสูงจะยิ่งดีนะ รู้สึกว่าประมาณสามดาวนะครับมันจะมีเขาเรียกว่า option นะครับหรือว่าเป็นการบวกเพิ่มเป็นสองค่าอย่างอันนี้ครับมันมีบวกต้าน skill อ่าแล้วก็บวกพลังโจมตีทางกายเป็นอีก option หนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับสามดาวนะแต่ถ้าเป็นสองดาวครับไม่มีนะมีแค่อันเดียวอ่า แล้วถ้าเป็นพวกห้าดาวนะครับหรือว่าหกดาวก็จะบวกเป็นสาม option นะครับหรือว่าสามค่าประมาณนั้นนะครับ หาของบวกแล้วกันคิดอยู่นานนะครับผมเอาอันนี้ก็ได้บวกเรื่อยๆไปก่อนนะครับอัตราการหลบหลีกที่ผมเอาตัวนี้เพราะมันชื่อเหลืองนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะมันบวกมากที่สุดในระดับของชิ้นนี้อ่าและที่ผมได้ซ้ำมาพวกเนี้ยเห็นไหมมันบวกแค่ ศูนย์จุดสาม มันกากครับคือมันอาจจะบวกน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้ครับของชิ้นนี้ แต่นี่บวกตั้ง ศูนย์จุดแปด ก็เลยเอามาอัปเกรดนะครับการอัปเกรดนี้อัปเกรดก็ไม่ยากครับเอาของอะไรก็ได้อะแม้แต่สามดาวก็เอามาอัปเกรดได้นะแต่ถ้าเราเอาสามดาวมาอัปเกรดเลยเนี่ยมันจะบวกไปถึงบวกสี่นะฮะก็คือของเนี้ยมีมูลค่ามากครับแล้วก็ไม่แนะนำให้เอามาอัปเกรดอย่างนี้ด้วยครับเพราะมันเปลืองนอกจากมันเพื่อจะมีของที่แบบดีกว่าของพวกเนี้ยดีกว่าไอ้ไอ้เนี้ยนะครับถึงจะเอามาอัปเกรดอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเอามาบวกเลยก็ได้นะแล้วแต่นะครับก็จะเอาต่างหูรูปหัวใจมาบวกของหนึ่งดาวนะครับบวกกับหนึ่งดาวก็จะไปกลายเป็นบวกหนึ่งนะครับถ้าสายปีกก็กลายเป็นบวกสองครับสายปีกเรื่อยๆก็กลายเป็นบวกห้านะครับหรือว่า max นั่นเองนะฮะบวกได้สูงสุดก็คือ max นะครับก็จัดไป บวกไป เห็นไหมครับแค่บวกห้านะครับแต่ก็ถือว่าสูงสุดแล้วแหละเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยนะคิดง่ายๆนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ ถือว่าเยอะเลยนะครับจาก ศูนย์จุดแปด แล้วก็เมื่ออัพเลเวลเต็มแล้วนะก็คือเลเวล max แล้วอ่ะอ่าก็สามารถเลือกระดับได้นะครับก็จะกลายเป็นสองดาวนะแต่สองดาวนั่นน่ะมันจะไม่ได้เป็นไอเทมชิ้นนี้ที่ดีกว่าเดิมไม่ใช่นะครับมันจะกลายเป็นสุ่มนะผมลองมาแล้วนะครับแต่ผมจะไม่ลองอีกนะเพราะมันเปลืองเงิน นะครับเงินยิ่งหายากๆอยู่นี่ผมกะจะเอาไปใส่เป็นตัวแท้งอ่ะอ่ะหรือว่าเป็นตัวที่สำคัญสำคัญนะครับจะเอาอันนี้ไปใส่อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบวกของไอเทมที่มันแบบสามดาวบ้างอ่ะของชิ้นนี้ถือว่าดีนะครับได้มาถือว่าดีมากถึงจะไม่ได้เป็นชื่อเหลืองก็ตามนะครับแต่ผมไปมองแล้วนะครับว่ามันบวกสูงนะบวกใกล้เคียงระดับพวกชื่อเหลืองเลยนะครับก็เลยจะมาอัปเกรดเลยใส่หนึ่งดาวไปดู สังเกตนะครับว่าเอาสามดาวบวกกับหนึ่งดาวเนี่ยมันจะได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะต้องเอาหนึ่งดาวเนี่ยสี่อันนะครับถึงจะได้บวกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอาออก เอาสามดาวมาใส่พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเอาของระดับน้อยอ่ะมาใส่นะครับเราจะต้องใส่ถึงรวมกันนะของระดับน้อยครับเราต้องใส่ถึงสี่ดาวนะครับซึ่งก็ถามว่าเปลืองไหมก็นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเอาเอาสามดาวบวกกับสามดาวเลยเนี่ยจะกลายเป็นบวกหนึ่งเลยนะครับอ่าแต่ซึ่งผมก็จะเอาหนึ่งดาวมาบวกนั่นแหละฮะเพราะมันเปลือง ตัวเกมมันฉลาดเหมือนกันนะวิธีคิดอย่างนี้นะฮะ อ่ะบวกไปก่อนใช้เงินตั้งแปดพันเนี่ย เมื่อบวกแล้วนะครับค่าพลังที่เพิ่มขึ้นจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะคิดง่ายๆนะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ เยอะกว่าเกมอื่นๆทั่วๆไปนะเพราะเกมอื่นๆเนี่ย จากที่ผมเคยเล่นมาครับไม่เคยบวกมากขนาดนี้นะแล้วก็การบวกเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ทำให้ไอเทมชิ้นนั้นแหละหรือว่า Ranger ตัวนั้นอ่ะจะแข็งแกร่งขึ้นอีกมากเลยนะฮะอันนี้ก็จะเน้นที่ใช้ skill หลบหลีกนะเป็นไอเทมที่ผมว่ามองว่าค่อนข้างดีอะนะครับเอามากันในพวกที่ ใช้ skill โหดอะอย่างพวกเลทลอสบาวอะไรอย่างเงี้ยที่มันโอ้โหน่ารำคาญมากครับกันก็น่าจะพอได้นะหลบ skill นี้ผมว่าน่าจะมิดนะครับแบบตีไม่โดนเลยอะนะฮะถือว่าดีนะไอเทมชิ้นนี้นะครับ แต่ผมจะ ถ้ามีของนะครับผมจะบวกให้เต็ม max ไปเลยนะฮะแต่ไม่น่าพอนะให้นี่ดีป่าวะนี่ค่าหลบหลีกหลบหลีกก็ดีถือว่าดีอยู่นะก็ไม่อยากบวกนะครับเสียดายน่าจะได้แค่บวกสองนะครับชื่อเหลืองผมก็ยังไม่อยากบวกนะเก็บไว้ก่อน บวกเป็นสองก็ได้ ซึ่งนะครับของสามอย่างเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปนะก็ต้องไปไล่ดูดูเอาแล้วกันนะครับว่าของชิ้นไหนมันเป็นยังไงเอาให้ดูง่ายๆก็ปรับตรงนี้นะครับเป็นระดับมันก็จะเรียงให้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเละเทะนะซึ่งนะครับไอ้พวกของหนึ่งดาวเนี่ยถ้าเราเอามาบวกให้เป็น max อ่ะบางทีก็ถือว่าดีนะอย่างนี้นะครับโล่ไม้เห็นไหมฮะอ่ะผมเอาอย่างนี้แหละฮะบวก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่ะเอามาบวกให้เต็ม max ก็จะได้เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นของเริ่มต้นที่ดีเลยนะฮะสำหรับพวกสายฟรีนะครับอย่างผมอะไรประมาณนี้นะส่วนมากไอ้พวกไอเทมโล่เนี่ยหรือว่าไอเทมป้องกันเนี่ยส่วนมากจะเน้นพวกพลังชีวิตเลือด แล้วก็แบบบวกเป็นพลังอย่างนี้ก็มีนะแต่อย่างนี้ผมไม่ดีนะเพราะมันไม่ได้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับบวกค่าน้อยมากๆอ่ะถ้าได้พวกเสื้อพวกนี้อย่างนี้มานะครับแนะนำให้ขายทิ้งนะหรือว่าเอาไปบวกพวกโล่ยังดีกว่านะฮะ ส่วนบวกนี้จะบวกพวกต้าน skill นะฮะคล้ายๆกับไอ้นี่นะอ๋ออันนี้มันหลบหลีก skill นะครับต้าน skill นี้ผมว่านะครับมันโดน skill นะคือโอกาสโดนมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่โดน skill แล้วนะมันจะเบาลงนะครับนั่นก็คือต้าน skill นะเออแต่ไอ้หลบหลีกเนี่ยก็คือไม่โดนเลยนะครับประมาณนี้ค่อนข้างละเอียดนะไม่โดนเลยนี่คือตามเปอร์เซ็นต์นะถ้ามันอยู่ใน ช่วง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือไม่โดนนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสโดนมากอยู่อะประมาณนั้น น่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อนข้างยาวนะ พูดมาแล้วผมเดี๋ยวก็เจ็บคออีก มาเดี๋ยวมาดูนะครับว่า Ranger ตัวไหนอะควรที่จะอัพหรือว่าใส่ของชิ้นไหนถึงจะเหมาะที่สุดนะครับ ซึ่งของที่ผมมีก็ที่เห็นไปเมื่อกี้นี้นะ Ranger พวกสาย buff อะเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับ หรือว่าพวกนี้นะ หรือแม้กระแต่กระทั่งไอ้พวกนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ไอเทมที่บวกการใช้ skill ติดนะครับ จะดีกว่านะ เพราะไอ้นี่มันถือว่าจำเป็นนะครับตัวนี้นะ เพราะมันควรที่จะให้มันติด skill อยู่ตลอดเวลานะ แต่ตัว gem นักท่องเวลาเนี่ยมันแปลกๆนะ เหมือนคล้ายมัน bug หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะเนื่องจากเวลามันใช้ skill ติดแล้วเนี่ยมันจะมี buff อยู่ข้างบนนะฮะ ตอนที่มัน buff ติดอยู่นั่นน่ะ มันดันจะใช้ skill ซ้ำอีกนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าจะใช้ทำไมนะครับซีซั่นสองอ่ะไม่เห็นใช้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวเนี้ยทำให้ไม่ดีเลยนะครับ เพราะมันตีไม่ต่อเนื่องอ่ะนะฮะ มัวแต่มาใช้ skill โอ้โหไม่ดีนะครับ มันเสียเวลามากๆนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ ถ้าเป็น bug ก็รีบๆแก้ก็ดีนะ เพราะมันเป็นตัวทำ damage ที่ดีนะครับตัวนี้ เสียดายนะครับ มาใช้ skill นั่นแหละนะ ผมเห็นสายโล่เนี่ย อย่างไอ้พวกเนี้ยมันติด skill แล้วก็ติด skill เลยนะครับ ไม่มีใช้ skill อีกนะ หรือว่าโอกาสในการติดมันน้อยอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ หลักๆเลยนะ ตอนนี้ไอเทมสายฟรีนะก็จะมีพวกแบบบวกเลือดบวกเกราะ ส่วนตอนนี้ Ranger ที่พวกบวกเกราะก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้เก็บไว้ก่อนนะฮะ ส่วนมากจะมีพวกมงอะไรอย่างงี้นะ อย่างพวกมงพวกนี้นะผมว่าก็ใส่ไอเทมพวกบวกการใช้ skill ติดก็ดีนะ เพราะมันเป็นตัวที่ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ skill เกือบตลอดเวลานะครับ เออแนะนำนะ ใส่ไปก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างไอพวกเนี่ยกระเป๋าอะไรพวกนี้นะก็บวกค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ตัวนี้ผมยังไม่แปดดาวนะก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ skill นะก็เลยไม่ได้ใส่มาตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่มาใส่ของก่อนนะฮะเพราะเป็นตัวที่ support ทีมที่ดีนะครับ ก็เลยจะเอาไอ้กระเป๋าเนี่ยแหละฮะกระเป๋านี้ก็คือกระเป๋าอันนี้เหมือนกันนะครับ แต่มันไอเนี้ยมันดาวมากกว่า แล้วก็จะมีโอกาสในการหลบหลีก skill เพิ่มขึ้นมานะ แต่อันนี้จะมีการใช้ skill อย่างเดียว ก็อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับว่าสามดาวอ่ะมันจะมี option ขึ้นมาอีก option หนึ่งใส่เข้าไป แล้วเวลาใส่อ่ะมันจะถ้าเวลาถอดนะครับ ก็คือจะได้ของชิ้นนั้นกลับคืนมานะ แต่เราจะต้องเสีย ruby หนึ่ง ruby นะแต่ผมใส่เข้าไปก่อนเลยกัน ถือว่าจำเป็นครับตัวนี้ผมเลยจำเป็นต้องใส่ชิ้นนี้นะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเสีย ruby นะครับ ก็คือของชิ้นเนี้ยที่เราใส่อยู่เนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ เอาของชิ้นเนี้ยเนี่ยใส่อุปกรณ์ใส่กดทับเข้าไปเลยครับ ของชิ้นกระเป๋าตรงเนี้ยก็จะหายไปเลย แล้วก็เอาเหรียญศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาใส่แทน ซึ่งถ้าของชิ้นเนี้ยดีนะครับ ก็อยากเอาออกมาก็เสียไปเถอะแค่ ruby เดียวนะครับ ตัวเกมมันป้องกันในพวกที่แบบเปลี่ยนของบ่อยๆอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ต้องการที่จะดูดเงินด้วยประมาณนั้น อ่า เวลาเราใช้ไอเทมนี้ไปนะครับ บวก skill เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปบวกอยู่ตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ ไม่ได้เอาไปรวมกับข้างหน้าหรือว่ากับของไอ Ranger เลยนะครับ มันจะบวกแยกต่างหากนะ แต่ก็คงน่าจะบวกแหละนะครับ แล้วก็หลบ skill เนี่ย จากแต่ก่อนที่มันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่มันบวกเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะฮะจะแตกต่างกับ ซึ่งจะแตกต่างกับไอ้พวกที่เป็นแบบตัวเลขอย่างนี้นะ ก็คือไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ผมเห็นนะครับ หลายคนอ่ะค่อนข้างพลาดเลยก็ว่าได้นะครับ ที่นะครับ บางตัวเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะ มันไม่มีพลังป้องกันเลยนะครับ ก็คือศูนย์หมดเลยเนี่ย นะครับแล้วเพื่อนๆบังเอิญนะครับไปใส่ของที่มันเป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับไปใส่ของไอ้ชิ้นเนี้ยนะครับใส่เข้าไปเราไม่ได้ไปมองว่าตรงนี้มันไม่มีพลังป้องกันเลยนะครับกลายเป็นว่านะครับไอ้ของชิ้นเนี้ยใส่เข้าไปฟรีนะครับไม่ได้อะไรแม้แต่นิดเดียวเลยไอ้ตัวนี้ไม่ได้เก่งขึ้นเลยนะฮะเวลาตอนใส่ก็ดูดีๆด้วยนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะถ้ามันไม่มีค่าอยู่ตรง Ranger เนี่ยไม่มีค่าพลังป้องกันอะไรพวกนี้นะครับใส่ไปนะครับก็ไม่มีประโยชน์นะนอกจากนะครับเพื่อนๆที่จะใส่ของที่มันแบบอย่างเงี้ย ของที่มันเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยใส่เข้าไปเนี่ยมีผลก็คือบวกเพิ่มไปนะครับถึงจะเป็นศูนย์ก็เหอะนะครับแต่ถ้าใส่ไปของที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับถึงมันจะบวกเยอะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราเอาไปบวกให้เป็น max เนี่ยก็จะกลายเป็นน่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยเสียฟรีนะ ไอ้พวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับตรงข้างล่างๆอะไรเนี่ยอ่ะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยไอ้พวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือมันจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับบวกได้นะจะบวกเพิ่มเข้าไปอีก อ่ะอย่างนี้นะครับเห็นไหมเจมนักท่องเวลาของผมเนี่ยก็ต้องสังเกตด้วยนะฮะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันพลังโจมตีทางกายหรือเปล่าหรือว่าพลังโจมตีเวทมนต์หรือว่าเวทโจมตีนะครับเออเหมือนกันนั่นแหละประมาณนั้นว่ามันบวกอะไรมากนะครับให้ใส่ของชิ้นนั้นนะครับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์แทนนะครับ เนี่ยอันนี้นะครับผมเห็นไหมผมใส่พลังโจมตีเวทบวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นบวกสาม สามดาวนะก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกตั้ง สามพันแปดร้อย นะครับถือว่าเยอะมากๆนะก็ถือว่าเยอะแล้วอะของระดับสามดาวนะฮะ อ่าแล้วก็จะบวกพลังต่อวิเข้าไปอีกห้าร้อยนะครับเยอะเข้าไปอีกนะแรงมากๆเอาเอามาอัปเกรดสักหน่อยก็ได้นะครับเมื่อกี้นะครับพลังต่อวิเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าร้อยนะเดี๋ยวผมจะอัปเกรดอีกสักเวลหนึ่งซิว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่นะ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะน่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณหกร้อยได้มั้งโอ้โหใช่นะครับโหดเลยเนี่ยเนี่ยสังเกตนะว่าถ้าของเราดีๆเนี่ย เผลอๆอาจจะโหดกว่าแบบพวกที่เป็นเจมนักท่องเวลาหรือว่าเจมแปดดาวเนี่ยระดับ super master ที่แบบไม่ใส่ของเลยก็ว่าได้นะหรือว่าถ้าของเพื่อนๆแบบหกดาวแล้วแบบอัปเกรดมาเต็มๆเลยนะครับโหดกว่าอยู่แล้วนะโหดกว่าพวก super master ตัวเปล่าๆที่ไม่ใส่ของอีกนะฮะแต่ข้อเสียมันคือมันจะ cooldown ช้านะครับกว่า super master นั่นเองแล้วก็นะไอ้พวกที่แบบสายถึกๆอะอย่างพวกมงอะไรอย่างนี้นะครับก็ใส่เกราะไปให้มันก็ได้นะ เนี่ยใส่ไปให้มันก็ได้นะมงนะครับผมใส่ไปอ่ะใส่เกราะเลือดใส่ไปเลย อ่ะเพิ่มมาอีกเท่าไหร่อีก หกพัน นะครับถือว่าเยอะนะก็ถือว่าเยอะเลยแหละนะฮะทั้งนี้ครับก็อยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะว่าชอบสายไหนแบบชอบเล่นแบบไหนยังไงนะครับอยู่ที่แต่ละคนนะมันไม่ตายตัวนะครับเทคนิคพวกนี้นะฮะแล้วแต่คนจะเล่นนะครับเพราะมันประยุกต์ได้หลายแบบมากๆครับซีซั่นนี้มีแบบรายละเอียดเยอะมากๆนะครับก็ศึกษาก่อนนิดๆหน่อยๆเอานะคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจ็บคอไปมากกว่านี้นะค่อนข้างยาวแหละ นะครับเดี๋ยวผมไปตัดต่อให้มันสั้นๆลงกว่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับพบเจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้านะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับบ๊ายบาย